สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sci4Kid Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีลูกโลกอีกหนึ่งตัวมาให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ก็คือเป็นลูกโลก ฐานไม้ขนาด 30 เซนสี Sepia ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นสีแปลกตาสวยงามคลาสสิกมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสี Sepia ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฐาน แขนลูกโลกหรือว่าตัวลูกโลกเองทุกอย่างทำให้เป็นโทน Sepia หมดเลยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆก็สามารถใช้ตกแต่งบ้านตกแต่งโต๊ะทำงาน ตกแต่งห้องนอน ได้หมดเลย รวมถึงสามารถใช้เรียนรู้ภูมิศาสตร์ แผนที่โลก อะไรได้เหมือนลูกโลกปกติทุกอย่างนะคะ เพียงแต่เขาก็จะออกแบบมาให้เป็นโทน Sepia โทนคลาสสิกหน่อยๆ ด้วยการแบ่งประเทศบนพื้นโลกเนี่ยค่ะ ก็แบ่งด้วยสีสันแตกต่างกันเหมือนกัน เพียงแต่แต่ละสีก็จะแอบออกเป็นโทน Sepia แบบนี้นะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 30 เซน ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดลึกๆของลูกโลกเนี่ย เรามีอีกหนึ่งตัวที่เรามีขายกันหน้าร้าน Sci4Kid ปกติเนี่ยมาให้ดูกันนะคะ จะเป็นลูกโลกขนาด 32 เซนตัวนี้นะคะ เป็นลูกโลก 32 เซนที่จะเห็นว่าแสดงพื้นน้ำเป็นสีฟ้า แล้วก็แสดงพื้นดินที่เป็น ประเทศต่างๆเนี่ยด้วยสีแตกต่างกันนะคะ แต่จะเป็นสีที่มีความสดใสมากกว่านะคะ เช่นสีเหลืองสีชมพูเป็นต้นนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อประเทศ ชื่อมหาสมุทร ชื่อแม่น้ำ ก็แสดงเหมือนกันเลยนะคะ 2 ลูกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ลูกนี้ลูกใหม่ตัวใหม่ของเราจะเป็นขนาด 30 เซน ตัวนี้จะเป็นขนาด 32 เซนนะคะ แต่รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย มีชื่อประเทศก็คือใช้เรียนรู้ภูมิศาสตร์ได้เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างกันจะอยู่ที่ขนาดนะคะ 1 แล้วก็อันที่ 2 ก็คือตัวฐานของลูกโลกที่เรามีขายทั่วไปเป็นตัวเนี่ยจะเป็นฐานพลาสติกนะคะ แล้วก็มีแขนลูกโลกตรงเนี้ยเป็นโลหะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ฐานพลาสติกแต่ว่าโลหะแขนเป็นโลหะสีเงิน ส่วนตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ ฐานจะเป็นไม้ขัดเนียนสีสันสวยงามมากๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยฐานตัวนี้ค่ะ จะเป็นไม้ แกนจะเป็นโลหะนะคะ เป็นโลหะอย่างดีเลย แต่ว่าจะออกสีแบบไม่ใช่สีเงินเหมือนตัวนั้น และจะเป็นสีออกแนว Sepia เหมือนกันเพื่อให้มันเข้ากันกับตัวลูกโลกทั้งหมดนะคะ มาพูดถึงรายละเอียดนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกก็จะแสดงพื้นน้ำแต่จะเป็นพื้นน้ำสีเนี่ยค่ะ ออกเหลืองๆคลาสสิก Sepia หน่อย แล้วก็พื้นดินจะแสดงเขตประเทศเหมือนกัน แต่ละประเทศก็จะแสดงด้วยสีแตกต่างกันนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในโทนเดียวกันอยู่ และก็มีชื่อประเทศ ชื่อมหาสมุทรกำกับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด นอกจากนี้ก็จะมีเส้นแบ่งแม่น้ำให้ดูนะคะ แม่น้ำสายสำคัญก็จะเป็นเส้น พร้อมชื่อแม่น้ำกำกับ รวมทั้งจะเห็นเป็นเส้นแล้วก็มีลูกศรชี้อยู่ในทะเลเนี่ยค่ะ อันนี้แสดงกระแสน้ำอุ่น กระแสน้ำเย็นของโลกนะคะ แล้วก็ ที่พิเศษขึ้นมาตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปดาวนะคะ แล้วก็มี เส้นข้างนอกจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นวงกลม โดยสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดาวเนี่ยจะบอกความหนาแน่นของประชากรค่ะ ในแต่ละเมืองที่สำคัญนะคะ ก็สามารถดูตรงนี้ได้ เช่นที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีดาวอยู่ข้างในก็จะหมายถึงเมืองที่มีประชากรมากกว่า 1 ล้านนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นดาวแล้วก็มีวงกลมอยู่รอบๆ ก็จะเป็นหมายถึงเมืองที่มีประชากรน้อยกว่า 1 ล้าน ซึ่งสัญลักษณ์ พวกนี้ก็จะมีติดอยู่ตามแต่ละประเทศที่สำคัญสำคัญนะคะ เป็นชื่อเมือง รวมทั้งบอกแผ่นดิน บอกเขตแผ่นดินว่าแบ่งเขตว่าตรงนี้คือเขตนี้ ตรงนี้คือเขตนี้ เหมือนกับลูกโลกทุกอย่างเลย เหมือนกับลูกโลกสีฟ้าทั่วไปอะค่ะ และจะมีสเกลบอกระยะทางด้วยนะคะ ก็คือเหมือนบอกว่า ระยะทางจากตรงนี้ตรงนี้ขนาดเท่านี้บนลูกโลกตัวเนี้ยจะเทียบได้กับกี่ระยะทางกี่กิโลเมตรจริง ในโลกของเราจริงๆอะค่ะ ก็คือสามารถใช้เทียบระยะทางได้ รวมถึงมีเส้นละติจูดลองจิจูดแล้วก็มีเส้นศูนย์สูตรก็จะสามารถเทียบเวลาได้ เขาก็จะมีตรงนี้ให้เทียบเวลานะคะ เป็น AM PM หมุนเทียบได้ เทียบเวลาได้ ดูภูมิศาสตร์ภูมิประเทศเส้นแบ่งเขตประเทศได้นะคะ แล้วก็โทนเป็นสี Sepia อย่างนี้ ตัวเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกโลกจะอยู่ที่ 30 เซนนะคะ ขนาดกำลังดี สามารถวางบนพื้นโต๊ะ พื้นไม้หรือพื้นอะไรก็ได้ เพราะว่าเขามีติดที่กันลื่นตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ถ้าหากใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อ ก็สามารถติดต่อที่ช่องทางที่จะขึ้นให้ต่อจากนี้ได้เลย หรือว่าจะดูรายละเอียดลูกโลกตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้ก็สามารถกดดูในช่อง YouTube Channel ของ Sci4Kid หรือว่าตามเพจ Facebook หรือว่า Instagram ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ